สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
การก้าวมาเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม และชุดใหญ่ของมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำนั้นได้สร้างปรากฏการณ์ขึ้นมามากมาย มีความคิดเห็นแตกต่างกันไปว่าการกลับมาใช้ระบบผู้จัดการทีมอีกครั้งจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ โดยเฉพาะเรื่องของการเลือกโค้ชเพราะภารกิจของทีมมีทั้งศึก ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียน สองพันยี่สิบเอ็ด หรือซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบเอ็ด และฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม อย่างไรก็ตามกระบวนการเฟ้นหากุนซือได้เริ่มจากทีมอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีก่อน โดยจัดการแต่งตั้งโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะนั่งแท่นเทรนเนอร์ใหญ่ ซึ่งเป็นการหวนกลับมาทำทีมอีกครั้ง พร้อมกับได้โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์มาเป็นผู้ช่วย ซึ่งอาจไม่ได้เป็นไปตามที่คาดคิดกันเอาไว้มากนัก ถามว่าเหมาะสมหรือไม่กับ choice นี้ที่เลือกมา เรามาหาคำตอบกันได้เลยครับ หนึ่ง ความเป็นทีมเวิร์ก การ comeback ครั้งนี้ของโค้ชโย่งเขาเองก็ไม่ได้มีโค้ชโชคมาเป็นมือขวาเท่านั้น แต่เปรียบเสมือนระดมสมองทำงานร่วมกัน พอถ้าย้อนไปในซีเกมสองครั้งหลังสุดที่ทีมชาติไทยได้เหรียญทอง ก็เป็นเขาทั้งคู่นี้แหละที่ช่วยกันทำทีม เริ่มจากปี สองพันสิบห้า โค้ชโชคต้องรับไม้ต่อจากซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ที่ติดภารกิจคุมทีมชาติชุดใหญ่ ลุยฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชีย แต่ขุมกำลังชุดนั้นไม่ธรรมดา นำโดยชนาธิปสงกสิน ธนบูลเกษารัตน์ สารัชอยู่เย็น ทิสตองโด ก่อนสามารถคว้าแชมป์มาได้แบบสบาย ด้วยผลงานชนะ เจ็ด นัดที่ลงสนาม เสียไปเพียง หนึ่ง ประตูเท่านั้นตลอดทัวร์นาเมนต์ ถัดมาปี สองพันสิบเจ็ด โค้ชโย่งเข้ามารับตำแหน่ง กับตัวหลักๆ อย่างเจนรบสำเภาดี ชัยวัฒน์บุราณ ศศลักษณ์ไหประโคน พิชาอุทรา นพพลพลคำ พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุล แม้จะโดนเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับสไตล์การเล่นที่ไม่ค่อย entertain แฟนบอล แต่ก็สามารถคว้าเหรียญทองสมัยที่สิบหกมาครองได้แบบสะใจคนทั้งประเทศ ด้วยการชนะมาเลเซียเจ้าภาพในรอบชิง ขณะเดียวกัน ทีมงานที่เข้ามาเป็นผู้ช่วย ยังจะมีโค้ชโม พิภพอ่อนโม กุนซือทีมชาติไทยชุด ยู สิบหก และโค้ชก้างนฤพลแก่นสน อดีตโค้ชฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย รวมถึงโค้ชอ่ำอมรินทร์ยาวดำ ที่เข้ามาเป็นโค้ชผู้รักษาประตู ทั้งหมดก็เคยผ่านการร่วมงานกับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะมาแล้วทั้งนั้น สอง ผู้ใหญ่ให้ความเชื่อใจ ข่าวการกลับมาของสองคนในแว็บแรกอาจมีหลายกระแสที่มองว่าสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมจะตั้งเข้ามาจริงๆหรือ เพราะก่อนออกจากทีมชุด ยู ยี่สิบสาม รวมถึงสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี ก็ไม่ใช่ว่าจะจบกันสวย หลังโค้ชโย่งวรวุฒิพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองปี สองพันสิบเจ็ด ปีต่อมาศึกเอเชียคัพ สองพันสิบแปด ช้างศึกกำหนดเป้าหมายไว้ว่าต้องผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายให้ได้ทำให้เกิดแรงกดดันก่อนที่ทีมจะร่วงตั้งแต่รอบแรกซึ่งโค้ชโย่งก็ถูกประเมินผลงานว่าต้องออกจากตำแหน่ง ส่วนโค้ชโชคแม้จะพาการท่าเรือเป็นแชมป์ เอฟ เอ คัพ สองพันสิบเก้า แต่การตกรอบเพลย์ออฟฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยการพ่ายแพ้ให้กับเซเรเนกรอสทีมจากฟิลิปปินส์คาบ้าน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ต่อเนื่องด้วยความพ่ายแพ้ต่อสิงห์เชียงรายในศึก Thailand Champions Cup สองพันยี่สิบ ด้วยสกอร์ ศูนย์ประตูต่อสอง ทำให้ทีมปลดเขาออก ก่อนจะมีข่าวออกมาเปิดใจผ่านสื่อถึงอดีตทีมเก่าอย่างรุนแรง ไม่ฟื้นฝอยดีกว่าเอาเป็นว่าก็อย่างที่รู้กัน แต่สุดท้ายในวันแถลงข่าวรับตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติไทยมาดามแป้งกล่าวชัดเจน เธอไม่เคยมีปัญหากับใครโดยเฉพาะโค้ชที่สามารถจะเป็นโค้ชโชคโดยกลับมาร่วมงานกันก็ได้ และนั่นแหละคือ keyword ที่เป็นกุญแจดึงอดีตลูกน้องเก่ากลับมาลุยด้วยกัน สาม นักเตะต้องการคนมีบารมี หลังจากออกจากทีมชาติไทยไปกราฟของโค้ชโย่งก็มุ่งหน้าในการเป็นโค้ชให้กับสโมสร โดยอยู่ในแวดวงของไทยลีกสองมาโดยตลอดเริ่มจากเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี ศุลกากรยูไนเต็ดและศรีสะเกษ เอฟ ซี แต่ละทีมที่โค้ชโย่งไปคุมล้วนแต่มีทรัพยากรนักเตะที่ผ่านการติดทีมชาติไทย รวมทั้งผู้เล่นระดับเยาวชนอยู่มากมายนั่นทำให้เกิดการยอมรับในหมู่พ่อค้าแข้งขึ้นมา ที่สำคัญทีมชาติไทยก็ตั้งเป้าอยากจะให้กุนซือทีมชาติไทยอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีมีสัญชาติไทยอยู่แล้วเพื่อเอาเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากอากิระนิชิโนะที่คุมชุดนี้กับชุดใหญ่ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการหาล่ามมาสื่อสารซึ่งโค้ชโย่งและโค้ชโชคเป็นกุนซือที่ได้ชื่อว่ามีจิตวิทยาในการทำงานกับนักฟุตบอลวัยรุ่นได้เป็นอย่างดี โค้ชโย่งเป็นคนตลกแต่ไม่ตลอดมีทั้งพระเดชพระคุณในการบริหารจัดการน้องๆ ขณะที่โค้ชโชคเป็นคนที่ inner มาเต็มพร้อมจะปลดปล่อยความรู้สึกร่วมอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะร้องไห้หรือหัวเราะไปพร้อมๆกับทุกคนในทีม สี่ สถิติยอดเยี่ยม การหวนคืนตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเป็นครั้งที่สองของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะ ถือว่ามีสถิติที่ดีไม่น้อย พอเมื่อย้อนกลับไปเมื่อเขารับตำแหน่งใหม่ๆเขาพาทีมชนะได้มากถึง สิบเจ็ด จาก สามสิบสาม นัดคิดเป็น ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งรายการซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่มาเลเซียเขาสร้างผลงานเกมรุกจนทีมยิงได้ สิบสอง ประตูและเสียเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นในเกมแรกของรายการและเป็นการเสียจากจุดโทษ ท้ายที่สุดชุดดังกล่าวก็คว้าเหรียญทองสำเร็จหลังจากนัดชิงเอาชนะมาเลเซีย หนึ่งศูนย์ ขณะที่โค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ก็เคยเป็นอดีตกุนซือของทีมชาติไทยชุดลุยซีเกมครั้งที่ ยี่สิบแปด เมื่อปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศสิงคโปร์ ผลงานสุดยอดจริงๆคุมทีม เจ็ด นัดชนะ เจ็ด นัดรวดคิดเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแถมเสียเพียงแค่หนึ่งประตูให้กับเวียดนามในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยเมื่อปี สองพันสิบห้า เต็มไปด้วยนักเตะคุณภาพ และทุกคนเล่นด้วยกันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม คว้าแชมป์ซีเกมต่อเนื่อง มาหยิบอันดับ สี่ เอเชียนเกมที่อินชอนเกาหลีใต้ปี สองพันสิบสี่ รวมถึงเถลิงบัลลังก์แชมป์ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันสิบสี่ ซึ่งถือว่าแข็งแกร่งมาก เมื่อทุกอย่างลงล็อก โค้ชโย่งจึงถูกเลือกให้กลับมาพร้อมกับโค้ชโชค เพราะด้วยบารมีประสบการณ์ รวมถึงการปลุกเร้าให้นักเตะกระหายในการเล่นทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อทีมชาติ ให้ลูกน้องทุกคน เคมีนี้ถือว่าลงล็อกเหนือกว่าที่หลายคนคาดคิดกันเอาไว้จริงๆ ตามที่สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนหรือ เอ เอฟ เอฟ มีกำหนดจัดการแข่งขัน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ในระหว่างเดือนธันวาคม ต่อเนื่องไปจนถึงต้นเดือนมกราคมปีหน้า แต่ด้วยจากสถานการณ์ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ยังไม่สามารถจัดการแข่งขันแบบเหย้าเยือนเหมือนช่วงหลังที่ผ่านมา จึงจำเป็นจะต้องจัดการแข่งแบบเจ้าภาพชาติเดียว โดยได้ส่งหนังสือถึงชาติสมาชิกที่ต้องการเป็นเจ้าภาพเรียบร้อย ด้านนายพาทิตย์สุภพงศ์เลขาธิการสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยเปิดเผยผ่านสื่อถึงกรณีดังกล่าวว่า เอ เอฟ เอฟ อยู่ในขั้นตอนการส่งหนังสือ รวมถึงข้อกำหนดด้านสาธารณสุขให้กับชาติสมาชิก ว่าชาติใดจะขอเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซูซูกิคัพในช่วงปลายปีนี้บ้าง หนังสือดังกล่าวมีข้อแม้เรื่องการงดเว้นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ว่าประเทศไทยรับเงื่อนไขได้บ้างเช่น งดการกักตัว กรณีที่ทีมฟุตบอลชาติอื่นเดินทางเข้าประเทศ ระบบการจัดการแข่งขัน สถานที่พักต้องจัดทำแบบบับเบิ้ล รวมถึงการตรวจหาเชื้อต่างๆ ในส่วนของประเทศไทยเราต้องรอดูท่าทีของหน่วยงานรัฐบาล ว่าเห็นด้วยกับการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพครั้งนี้หรือไม่ แม้สมาคมจะเห็นด้วยและต้องการเสนอตัว แต่ทั้งนี้ต้องขึ้นอยู่กับข้อกำหนดที่ เอ เอฟ เอฟ ให้มานั้น หน่วยงานด้านสาธารณสุขของไทยสามารถรับเงื่อนไขนั้นได้หรือไม่ เลขาธิการสมาคมได้กล่าวว่าที่ผ่านมาหน่วยงานรัฐในส่วนของกีฬาคือ การกีฬาแห่งประเทศไทยแสดงความต้องการชัดเจนว่าอยากให้ไทยเป็นเจ้าภาพฟุตบอลรายการนี้ ด้วยมองว่าศักยภาพของไทยนั้นสามารถทำได้ เช่นเดียวกับคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยที่ต้องการให้เราเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ เนื่องจากมองว่าผลกระทบต่อการแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศนั้นมีน้อยมาก นักเตะไม่ต้องกักตัวเมื่อแข่งเสร็จ สามารถกลับสู่สโมสรได้ทันที เมื่อเราต้องการจะเป็นเจ้าภาพจะทำให้แผนงานต่างๆที่ต้องทำรวมถึงข้อเสนอจาก เอ เอฟ เอฟ ส่งต่อให้กับรัฐบาล หลังจากนั้นเราจะรอดูว่ารัฐบาลเห็นด้วยหรือไม่ หากเห็นด้วยและยอมรับเงื่อนไขต่างๆได้แล้ว เราจะส่งหนังสือถึง เอ เอฟ เอฟ เพื่อเสนอตัวจัดซูซูกิคัพอย่างเป็นทางการต่อไป แน่นอนฟุตบอลรายการนี้คือฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ดังนั้น เอ เอฟ เอฟ จะพิจารณาจากชาติอาเซียนเป็นลำดับแรก คงยังไม่มองถึงการจัดการแข่งขันในประเทศเป็นกลางเหมือนฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก หรือฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เพราะค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมาก ที่สำคัญคงไม่มีชาติเป็นกลางอยากจัดแข่งให้ เนื่องจากมองว่าชาติของตนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้